เท่านี้พี่ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับ
ขอบคุณโทกิมากนะ เรื่องนั้นพี่ก็
ชิชา กาแฟได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ระวังนะครับ
ครับผม นี่ครับ <coughs> หน้าที่แรกของเด็กฝึกงานเสิร์ฟกาแฟให้รุ่นพี่
ขอบคุณมากนะโทกิ ส่วนเรื่องวันนั้น พี่ต้องขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรเลยครับอันที่จริงเนี่ยผมเป็นห่วงพี่ชามากกว่าอีกโดนทัวร์ลงเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ทัวร์ลงอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่เรื่องแม่ผัวเนี่ยดิโคตรเบื่อเลยอ่ะ
ขอโทษนะครับ พี่ต้องปวดมากแน่ๆกินยาแก้ปวดหรือยังครับ หรือว่ามีใครดูแลหรือเปล่า